เดินหน้าง้ออย่างเต็มที่อย่างที่ประกาศผ่านโซเชียลไว้จริงๆค่ะสำหรับตำรวจหนุ่มหล่อที่ชื่อนายณภัทรหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ประกาศชัดว่ากำลังจีบแพทณปภาซึ่งเกิดอาการงอนๆไปเพราะคอมเมนต์ของชาวเน็ตซึ่งเป็นทางด้านของตำรวจหนุ่มที่โพสต์โมเมนต์น่ารักๆที่ล่าสุดหอบช่อดอกไม้กุหลาบสีแดงช่อใหญ่ไปง้อแพทณปภาถึงหน้าบ้านและในรูปก็มีน้องเรซซิ่งลูกชายของแพทอยู่ร่วมเฟรมด้วยซึ่งแพทณปภาที่ไม่ต้องบอกเลยว่าแฮปปี้มากแค่ไหนเพราะยิ้มแก้มแตกกันไปเลยล่ะค่ะและทางตำรวจหนุ่มอย่างนายณภัทรก็ได้บอกอีกว่าผมไม่อยากเป็นแล้วแฟนคลับแต่ผมอยากเป็นแฟนครับปรผมไม่โกรธเพื่อนๆชาวโซเชียลนะครับถ้าเม้นให้แฟนผมงอนอีกผมก็ง้ออีกพร้อมด้วยแท็กชื่ออินสตาแกรมของแพทณปภาค่ะทั้งหวานทั้งแซ่บจริงๆล่ะค่ะและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามกันนะคะ